สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับค่ะโมเองนะคะจะใครล่ะคะ เพื่อนๆคะพอดีปกติโมอยู่ที่จังหวัดโคโลนที่เยอรมันนะคะ แล้วนี่โมขับออกมาจากโคโลนมาอยู่แถวบริเวณ ภาษาไทยอาจจะเรียกว่าบ้านนอก ขับออกมาจากรถ 1 ชั่วโมงนะคะ มาถึงที่ Kürbishof ก็คือฟาร์มฟักทองนี่เองค่ะเพื่อนๆ แล้วปกตินี่นะคะที่นี่จะเต็มไปด้วยฟักทองไปหมดเลย แต่ปรากฏว่าโม fail สุดๆเลยค่ะ เพราะว่างานขายฟักทองของเขาจบไปแล้วเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ โมมาวันนี้ก็เลยไม่มีใครเลย มีฟักทองอยู่อีกหน่อยนึง แต่เดี๋ยวก็จะให้เพื่อนๆดู ดูอันนี้สิคะเพื่อนๆ เช่นฟักทองอันนี้ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม อย่างนี้ทำผัดฟักทองโหระพาได้สบายบือนะคะ ทานกันได้ทั้งครอบครัวเลย แล้วเพื่อนๆคะ เดี๋ยวโมให้ดูนะคะ ตรงบริเวณข้างบนอันนี้นี่แหละค่ะ ที่ปกติจะเต็มไปด้วยฟักทองนานาชนิด ถ้าเพื่อนๆมาตรงนี้เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะจ่ายค่าเข้าที่นี่มาคนละประมาณสัก 3 ยูโร 3 ยูโรจ่ายเข้ามา แต่เอาฟักทองกลับไปบ้านเท่าไหร่ก็ได้ที่เราอยากจะเอาไปด้วย แล้วนี่มันจะมีฟักทองแบบว่านานาชนิด บางตัวสวย บางตัวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ขี้เหร่นิดนึง แต่ใหญ่อลังการค่ะเพื่อนๆ และสีสันมากมาย แล้วแต่ละพันธุ์ก็แบบว่าเพียบเลยอะ แล้วไม่น่าเชื่อนะคะว่าเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเต็มไปหมดเลยที่นี่ วันนี้หวานใจของโมเป็นคนถ่ายค่ะเพื่อนๆ ว่าแล้วเดี๋ยวลงไปดูโมจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรคะ ภาษาเยอรมันคือ Bauernhof Bauernhof auf English ภาษาอังกฤษคือ
Farm.
Farm genau farm แต่ภาษาไทยโมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วที่นี่เขาจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ให้เป็นแบบว่าแบบออร์แกนิก ไก่อารมณ์ดีเห็นไหมคะ เพราะว่ามันได้เดิน อยู่ของมันทั้งวันได้อยู่ข้างนอกทั้งวัน มันก็เลยจะไล่อากาศกันด้วยค่ะบางตัว เออเหอะทำอะไรกันแถวนี้ แหม อยากไล่จับเขาเลยดีไหม <laughs> เพื่อนๆมาสิคะมีกระต่ายด้วยทันทีอีก2 ตัว กระต่ายของเขาน่ารักมากๆเลยค่ะดูสิคะเดี๋ยวโมเปิดออกมา แล้วเจ้าของฟาร์มเขาก็น่ารักนะคะ เพราะเขาบอกว่าทั้งๆที่ปกติวันนี้ไม่มีคนมาแล้ว แต่เขาก็อนุญาตให้โมกับแฟนของโมเดินเล่น เดินเล่นกับสัตว์ และก็ให้เราซื้อฟักทองกลับเอาไปบ้านได้ด้วยค่ะ คือไม่ซื้อค่ะ เขาบอกว่าให้เราเอากลับฟรีได้เลยอะค่ะ นุ่มน่ารักทั้งสองตัวเลย ไม่ต้องออกมาเลยนะครับ อยู่ข้างในดีกว่าครับ จะโชว์ตัวว่าเมื่อเกินไปซะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรงบริเวณไก่กันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆดูว่าเขาสร้าง house chicken บ้านไก่แบบน่ารักสุดๆเลยอะค่ะ อันนี้อันที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอันแรกเลยที่เขาสร้างเอาไว้ โอ้โห นี่ไก่ตัวนี้นี่อะไรอะเนี่ย ดูขนให้อยากเข้าไปใกล้ เกนิชซูน่า เฮ้ยท่าทางมันเป็นตัวบอสค่ะเพื่อนๆ โอ้โห อย่างนี้แบบไม่มีใครกล้าสู้กับมันไป นี่นะคะคืออันแรก เดี๋ยวเรามาดูอันที่สองอันนี้กันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้เขาสร้างให้มันแบบว่าสวยมากๆเลยอะค่ะ นี่สิคะดูสิคะหุ่นไล่กา เอาขึ้นไปมาบนนี้ มา เพื่อนๆคะต้องตะลุยกันหน่อยค่ะ ทำนี้ เพื่อนๆคะถ้าเป็นไก่อยู่ที่นี่อย่างมีความสุข ให้มาดูสิคะ ข้างบนเห็นไหมคะที่นอนของมันเต็มไปหมดเลย ให้มันนอนแล้วก็ฟักไข่ของมันที่นี่กันได้ เขาทำแบบสวยอะ่ะ คือทำแบบน่าอยู่สำหรับไก่อะค่ะ เหมาะกับธรรมชาติของสัตว์เนอะ เดี๋ยวลงข้างล่างกัน ค่อยๆ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ โมขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆ จริงๆโมอยากให้เพื่อนๆเห็นฟักทองแบบอลังการกว่านี้ แต่คงเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะพวกเป็ดบ่นกันพึมพึมพึมและสำหรับวันนี้โมขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ส่งความรักให้เพื่อนๆทุกคนแล้วก็อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์เมนูฟักทองโดยเฉพาะโมถ่ายเมนูฟักทองเอาไว้ 3 อัน แล้วเพื่อนๆจะเห็นเองละค่ะสำหรับวันนี้โมขอไปเล่นกับเป็ดกับไก่แล้วค่ะ บ๊ายบาย